สวัสดีจ้า พ้อกันเนาะจ้า เช้าวันอังคารที่ 13 มกราคม 2567 เนาะจ้า มื้อนี้ก็มีภารกิจเก็บผักคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่าเป็นผักสวนครัวหน้าบ้านเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีเก็บหลายอย่างอยู่เด้อจ้า มาเริ่มจากเก็บผักกาดแก้วก่อนเนาะจ้า อันนี้เป็นหม่องที่เฮาเก็บมื้อวานเนาะจ้า เลิกงานมายามมื้อแลงก็มาปลูกผักเนาะจ้า ผักหม่องที่เก็บสลัดออกมื้อวานนี่ล่ะจ้า เป็นปลูกผักแป้นเนาะจ้า แซมต้นหอมในแปลงสลัดเก่าเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนเช้ามื้อนี้มาก็มาเก็บผักกาดแก้วคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิเก็บให้หมดเลยจ้าพี่น้อง เบิดจนสุดแปลงนี้แล้วเนาะจ้า แล้วก็สิจ่งไว้นิดหน่อยเนาะจ้า ไว้ถ้ากินเจ้าของ วิธีการเก็บก็คือเก่าจ้า ตัดเอาเป็นต้นขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะจ้า ฝั่งนี้ก็สิบ่งามท่อฝั่งที่เก็บมื้อวานปานใดเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้อยู่เนาะจ้า เพราะว่าฝั่งนี้ดินบ่ดีท่อฝั่งที่เฮาเก็บมื้อวานเนาะจ้าพี่น้อง ต้นก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใด เก็บผักสลัดออกแล้วมื้อแลงก็ว่าสิมาปลูกผักแซมหนานนี่ล่ะจ้า หนานเก่านี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ภารกิจยามมื้อเช้านี่มีเก็บผักหลายอย่างอยู่เนาะจ้า สำหรับสวนครัวหน้าบ้านนี่เนาะจ้า มีผักกาดแก้วนี่ล่ะจ้า ผักชีจีนแล้วก็ผักชีลาวเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง สลัดก็กำลังงามเลยจ้า กำลังห่อเนาะจ้า ต้นใหญ่ต้นน้อยก็กรอบคือกันเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็บ่ขมพร้อมเนาะจ้า เพราะว่าเป็นผักพอน้ำ ฝั่งนี้ก็มีปลูกผักบรอกโคลีแซมเนาะจ้าพี่น้อง ตัดสลัดออกแล้วก็สิเหลือบรอกโคลีเนาะจ้า แล้วมื้อแลงเลิกงานมาว่าสิมาปลูก คันบ่ผักหอมก็ผักแป้นนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ใส่หนานผักกาดแก้วเก่านี่เนาะจ้า หลังจากตัดออกไปแล้ว เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง ต้นนี้งามคักเนาะจ้า ต้นใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้า ปลูกง่ายดูแลง่ายพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง ผักกาดแก้วนี่ หว่านไว้หม่องใดก็ได้กินเนาะจ้า ว่าตั้งแต่หดน้ำ พอน้ำ พอปุ๋ย พอฝุ่นเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาย้ายกล้ามาลงก็ประมาณ 40 มื้อก็เก็บขายได้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนต้นที่เฮาหว่านคาหนานไว้อยู่ในแปลงอีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นขายเบิดแล้วเนาะจ้า ก็เหลือตั้งแต่ต้นเล็กต้นน้อยมันเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง งามๆ เลยจ้า เต็มตะกร้าแล้วจ้า บัดนี้สิตัดกองไว้เนาะจ้า ก็สิตัดจนหมดแปลงนี่ล่ะจ้าพี่น้อง สำหรับต้นใหญ่มันเนาะจ้า ต้นน้อยก็สิจ่งคาหนานไว้จ้า แล้วก็สิจ่งไว้จักส้นหนึ่งไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะจ้า พื้นที่ว่างหลังจากตัดผักออกก็สิหาแนวมาปลูกจ้าพี่น้อง บ่ให้มันว่างเปล่าถิ่มไปซื่อๆ เนาะจ้า ปลูกแซมกันหลายๆ อย่างจั่งซี้ก็ได้กินทุกอย่างเลยจ้าพี่น้อง หดน้ำเทื่อเดียวเนาะจ้า ได้ประโยชน์สามต่อสี่ต่อเนาะจ้าพี่น้อง จั่งพื้นที่ตรงนี้เนาะจ้า ก็มีเทิงผักกาดแก้ว มีเทิงผักบรอกโคลี มีเทิงต้นหอม แถมมีต้นกล้วยปลูกอยู่ข้างๆ พร้อมเนาะจ้าพี่น้อง หดน้ำเทื่อเดียวนี่ ได้ประโยชน์สี่ต่อพู้นเนาะจ้า หลังจากที่เฮาตัดเสร็จเรียบร้อย บัดนี้ก็สิหอบลงไปล้างอยู่ท่าน้ำสระน้อยหน้าบ้านหม่องเก่านั่นเนาะจ้าพี่น้อง น้ำที่ใช้ปลูกผักอยู่ตอนนี้ก็เป็นน้ำจากบ่อธรรมชาติหน้าบ้านนั่นเด้อจ้า นั่นที่เป็นบ่อน้อยๆติดถนนนั่นเนาะจ้าพี่น้อง เวลาหดนี่ก็คือใช้ไฟฟ้าเนาะจ้า ไดน้ำขึ้นมาหด ก็เป็นน้ำบ่อธรรมชาติจ้า บ่แม่นน้ำประปาหรือว่าน้ำบาดาลเนาะจ้า ข้อดีของการใช้น้ำธรรมชาติก็คือ ผักงามเร็วแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ผักงามเร็วแล้วก็บ่กระแด้ง บ่กูด บ่กังเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็จ่งไว้เนาะจ้า จ่งไว้ถ้ากินเจ้าของ แล้วก็เหลือต้นเล็กต้นน้อยเนาะจ้า ก็ปล่อยไว้คาหนานเนาะจ้า ใหญ่ขึ้นมาก็มาเก็บกินเก็บขายได้อีกเนาะจ้า นี่จ้า เหลือต้นน้อยห่างๆเนาะจ้า ส่วนฝั่งที่เฮาตัดสลัดออกมื้อวานเนาะจ้า มื้อวานตอนเช้านั่นก็ปลูกผักไปเต็มเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า บาดนี้เสร็จเรียบร้อยเอาลงมาล้างน้ำจ้า นี่จั่งที่เว้าให้ฟังเนาะจ้า เป็นบ่อธรรมชาติหน้าบ้านเนาะจ้า ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจ้าพี่น้อง เวลาเดียวกันกับมื้อวานเป๊ะเลยเนาะจ้านี่ ก็ภารกิจแต่ละมื้อจ้าพี่น้อง เก็บผักสวนครัวขายเนาะจ้า คันเสาร์อาทิตย์ก็ลงไปเก็บผักอยู่สวนอยู่นาขายเนาะจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยก็เอามาพักให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า วิธีการล้างก็ลอกใบคราบใบเหลืองมันออกเนาะจ้า แล้วก็เอาลงจุ่มน้ำเบาๆจ้าพี่น้อง ให้คราบขี้ฝุ่นขี้ดินมันหลุดออกเนาะจ้า ผักชนิดนี้เวลาล้างต้องระวังเนาะจ้า เพราะว่ามีความกรอบแล้วก็หักง่ายเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ล้างผักเสร็จเรียบร้อย พักให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า เฮาก็สิมาเก็บผักชีจีนจ้า ฝั่งนี้บ่เคยมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็ครั้งแรกเนาะจ้า เป็นฝั่งที่เฮาปลูกผักน้ำนั่นล่ะจ้า อันนี้เป็นผักชีจีนนั่น แปลงลอดหนานเนาะจ้านี่ เก็บขายจนว่าสิเบิดแล้วเนาะจ้า อันนี้ก็เหลือตั้งแต่ต้นนั่นลอดหนานมันเนาะจ้า บัดหดน้ำถิ่มไว้มันใหญ่มันโมขึ้นก็มาเก็บขายได้อีกเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้านี่ต้นห่างๆเนาะจ้า กอใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ก็มีห่างๆจ้า หดน้ำถิ่มไว้ก็ได้เก็บคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนผักชีลาวแปลงข้างๆกันนั่นก็ขายบ่ทันจ้า ขึ้นดอกเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าก็หดน้ำถิ่มไว้คือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ไว้ถ้าเก็บเมล็ดพันธุ์ขายเนาะจ้า ได้เอาเสียมขุดเอาพู้นเด้จ้า หลกบ่ได้เนาะจ้า ต้นใหญ่ฮากยาวเนาะจ้านี่ หลกบ่ขึ้นก็เอาเสียมก่นเอา ในส่วนของผักชีลาวเนาะจ้า เดี๋ยวตอนที่มาเก็บเมล็ดพันธุ์นั่นสิมาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งอยู่เด้อจ้าพี่น้อง พอมันต้นแก่แล้วเนาะจ้า เฮาก็สิตัดไปตากแดด ตากแดดเสร็จเฮาก็สิมายีเอาแต่ในมันเนาะจ้า แล้วก็สิเก็บไว้ถ้าปลูกปีถัดไปเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิบ่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะจ้า แม่นว่าขายต้นสดบ่ทันกะจ่งต้นแก่ไว้ถ้าเก็บพันธุ์นั่นขาย แล้วก็ไว้ถ้าปลูกปีถัดไปได้เนาะจ้า ก็ได้ประโยชน์ทุกส่วนจ้า บาดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้า มีแต่ต้นใหญ่ๆ เนาะจ้า ต้นห่างเนาะจ้า มีพื้นที่หลายกะแตกกอใหญ่เนาะจ้า แล้วก็เป็นผักอันชีจีนนั่นพันธุ์หนักนำเนาะจ้า ก็เลยบ่ขึ้นดอกง่ายเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้เสร็จเรียบร้อยสิหอบไปล้างจ้า ท่าเก่าละจ้าพี่น้อง ท่าสระน้อยหน้าบ้านนั่นเนาะจ้า วิธีการล้างกะจุ่มน้ำลอกใบคาบใบเหลือง แล้วก็ล้างขี้ดินออกให้สะอาดเนาะจ้าพี่น้อง ต้นใหญ่แบบนี้ล้างง่ายเลือกง่ายจ้า คันต้นนั้นหนานใดปลูกใหม่ๆ ต้นน้อยๆ หวอยๆ นั่นเลือกยากเนาะจ้า แล้วก็ล้างยาก เสร็จเรียบร้อยก็มาพักให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า อันนี้ขายอยู่โลละ 50 บาทเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีออเดอร์ 2 โลเนาะจ้า 2 โลกะ 100 เนาะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ผักหลายจ้า ผักหลายก็ขายตามหลายแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ล้างเสร็จก็พักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เนาะจ้า บาดนี้สิไปเก็บผักชีลาวจ้า มื้อนี้ผักชีลาวมีออเดอร์ 50 บาทเด้อจ้า ขึ้นดอกใกล้เบิดแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ก็เหลือต้นที่บ่ทันได้ขึ้นดอกพอได้ย้อนขายอยู่เนาะจ้า ฝั่งนี้ก็ต้นใหญ่คือกันจ้า ต้นใหญ่ฮากใหญ่เนาะจ้า หลกบ่ขึ้นก็ได้ขุดเอาเนาะจ้า ถ้าพี่น้องท่านใดที่ได้ติดตามแต่แรกเนาะจ้า อันหม่องที่เก็บผักชีลาวอยู่ตอนนี้นี่ เคยเฮ็ดคลิปปลูกผักหอมเขียวแซมไปแล้วเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้า นี่พอหลกผักชีลาวขึ้นก็เริ่มเห็นผักหอมเขียวเนาะจ้า ปนอยู่นำกันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ผักชีลาวก็ต้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ กอใหญ่ๆ แบบนี้เนาะจ้า หลกบ่ขึ้นจ้าพี่น้อง ได้ใช้เสียมก้นเอาเนาะจ้านี่ ข้างๆ กันนั่นก็ปลูกผักอันหอมดอกเนาะจ้าพี่น้อง เอาอย่างหนึ่งออกก็ปลูกอย่างหนึ่งใส่เนาะจ้า หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปเนาะจ้า บ่ให้มันมีพื้นที่ว่างจ้า เพราะว่าตอนนี้ใช้วิธีการไดน้ำขึ้นมาหดเนาะจ้า ใช้สปริงเกอร์ กะเปิดสปริงเกอร์เหวี่ยงไปรอบๆ พื้นที่ก็สิได้ถืกผักไปเบิดซุหม่องเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า พอเก็บผักชีลาวอันออกแล้วก็เริ่มเห็นอันต้นหอมเขียวเนาะจ้า ปลูกแซมกันอยู่กับผักชีลาวนั่นล่ะจ้า อันมื้อที่ปลูกหอมเขียวนั่น ผักชีลาวต้นน้อยๆ หวอยๆ เนาะจ้า บัดนี้ผักชีลาวใหญ่งามก็งำทับต้นหอมเขียวเนาะจ้า บัดนี้ก็เลยมาเอาผักชีลาวออก ต้นหอมก็จั่งสิใหญ่ขึ้นมาได้เนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้มันแหย่กันแน่นกันเนาะจ้า ปลูกไปบ่ทันได้โดนเด้อจ้า นี่ผักอันหอมเขียวนี่จ้า ที่ปลูกแซมกับผักชีลาวเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้า ดินแก่นจ้า ดินแก่นแฮงเนาะจ้า ได้เอาเสียมขุดเอา เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า มีผักหอมเขียวแซมอยู่เนาะจ้านี่ คนปลูกจั่งสิฮู้เนาะจ้าพี่น้อง ลางเทื่อก็ไปปลูกหมกไว้เนาะจ้า อันใดงามก็เลือกขายก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยมีผักขายจั่งซี้ล่ะจ้า หมุนเวียนตลอดปีเนาะจ้า ปลูกอันนั้นอันนี้แซมกันไปเรื่อยๆ เนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยบัดนี้ก็เอาลงมาล้างน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ในส่วนของผักชีลาวนี่ก็กองนี่ 50 บาทเด้อจ้าพี่น้อง มีออเดอร์ 5 กำเนาะจ้า 5 กำ 50 บาท ก็เฮ็ดกำละ 10 บาทจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีออเดอร์ผักชีจีน 100 เนาะจ้า 2 โล
ผักชีลาว 5 กำ 50 บาทจ้า
แล้วก็มีผักสลัดนั่นล่ะจ้า สลัดนั่นเพิ่นว่าเหลือเท่าใดเอาเบิดเนาะจ้า อันนี้ผักชุดนี้มีเจ้าของแล้วเด้อจ้า นี่เก็บตามออเดอร์เนาะจ้า นี่ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมาพักให้สะเด็ดน้ำจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาแพ็คอันผักกาดแก้วจ้า ที่เฮาอันพักให้สะเด็ดน้ำมาละจ้า ผักกาดแก้วนี่ขายถุงละ 20 บาทเนาะจ้า จั่งที่ชั่งน้ำหนักให้เบิ่งมื้อวานเนาะจ้าพี่น้อง ถุงหนึ่งนี่โล 3 โล 4 ขีดเนาะจ้า ขายในราคา 20 บาทเนาะจ้า พี่น้องเพิ่นก็ว่า เอ้า คือขายถูกแท้เนาะจ้า อันต่างจังหวัดก็ได้ราคาประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ก็ปลูกต่างว่าเป็นรายได้เสริมไปเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้ถุงหนึ่งนี่หลายต้นเด้อจ้า เพราะว่าต้นบ่ใหญ่บ่งามปานมื้อวานเนาะจ้า แต่ว่าส่วนน้ำหนักนี่ก็คือถุงละโลกว่าทุกถุงเนาะจ้าพี่น้อง ต้นน้อยขาวๆ แบบนี้ก็กรอบดีอยู่เด้อจ้าพี่น้อง รสชาติก็ใช้ได้อยู่เนาะจ้า บ่ขมจ้านี่ เพราะว่าเป็นผักพอน้ำเนาะจ้าพี่น้อง ปลูกสลัดนี่ต้องพอน้ำจ้า คันบ่พอน้ำก็กินบ่ได้เนาะจ้า มันสิขม นอกจากภารกิจเก็บผักสดหน้าสวนขายแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง แต่ละเช้าเราก็ยังมีออเดอร์ที่ต้องส่งออนไลน์นำเด้อจ้า เป็นพันธุ์ผักเนาะจ้า ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เนาะจ้า ที่ให้ความสนใจแล้วก็ทักเข้ามาสั่ง บ่ว่าสิในเพจหรือว่าในแอปอันส้มเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผักก็พร้อมออกตลาดแล้วเนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า